อ้านี่อี่นี่นีอนี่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 นีนีอนี่นี่นี่นีืนีนี่นี่นอ่นี่นี่ี่นีนี่นี่าี่ัี่ี่นี่นีนเ่็ด่นี่นี่น่นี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 ่นทางี่นีานี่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 นีอยี่นนนี่น่นีดนนี่ี่นนี่บ่่่่่่่ีี่นเนน่น่นี่ฮะ เอออยากกินมากพนเราปลูกนี่เลยพี่น้องไงเนะาะเพราะว่าอ่าาเนะอันทางพอน้องเอิงพ,พิ่นว่าจิปลูกมกแตงพี่น้องไงเนาะอเดโดยวมกแตงกับมะมูเป็นพักเป็นหญ้าเนาะเพิ่น,ะนวา่าเนาะ,อะเอออยังโบว์เนาะยังอีกประมาณมือหนึ่งสองมือ<ช>นี่แหละพงงะ <laughs> ี่น้องไงน้องนุ้ยสบายดีน้องนุ้ย โอ้ยสบายดีียมนั่อาใช้ใช้ผมย่อบงยอ่ฮะอผพี่งเลยงามเนาะไข่เด้ตัดไห้หน่เด้อผัน้องอึงกันมากเลยพี่นองเลยสบายดีต้องอึงกินข่าแล้วบคำมือนนิกินกรยังมือินิอ้ยเด้อเดพี่นองเลยเนาะ Hìa nóng gây nóng và chân cả ma, toàn không khăm thì nóng gây mùi nóng hảo kìa mặt của là mì lên nóng mặt tang nghi mặt nâng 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 ซื้อบักแตงมาทุกอยางขาดเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะอือเอ้าเอามือพาอยู่สู่กินอยู่ลูกล่ะเก็บมาน้องๆอันน้องน้อยเบิดแล้บ่บิ่งอยู่ฮเบิดแล้วอ่โดยพี่น้องเอ้ยอ้านี่บ่วบุญอ่าไปพาให้กินน้องเบิงอยู่เนาะโอ้ผมอว่าจันซื้อมานําทางพี่น้องสบายดีเด้อเนาะพากินเบ่แม่นๆๆปพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาแล้วนี่งนี้ไป,ปต้องเอามีดเลยนี่ <c oughs> ปั้นทุกโลถปั <c oughs> ป้นใส่เลยแซ่บอยู่ <c oughs> พงคำพระพ่พ่ไปหาอันพกักกันพักพรอนกันไปนั่งกินหมามกแตงก่อนเนาะม <c oughs> ีไข่ดีเดีเยาไปดูว่าี่วเราทั้งนั้นเป็นกำลังเข่าฟื้นเข่าพาเนาะเอ <c oughs> pen bèn, P'đương nghe, quả này nó, no. à, cầm đang phân thang yo, nó, má má con cầm búa chừ cướp, thế, nam đấy nó, uông eh, oh, nuôi, P'đương nghe, ah, phân, xin thằng nhỉ, nó, à, đình bẹt yến าทางบ้านของสร้างเอผู้คนตกพี่น้องเไยกำนำมบ้านวัเมื่อเช้าน,นี่เนาะตาโตเอไปเอากระตูงมาแม่กกะมาฟาก,กินน้องเพว่าไปเอาแล้วบอเอซื้อมะแตงน้ำทางพี่น้องไงมาเนาะมะแตงนี่ขายหรืวน้ำทางเนาะนี่แล้วเนาะกำลังมาบ่บุญเลยกำลังมาดิแมนกำลังม,มากำลังม,<ต>มามีแต่มะแตงเนาะ โอเคเพียวมาแล้วพี่น้องเลยเอาอันพาอยู่จักมากน้องล่ะน้องนุ้ยนุ้ยเนาะว้ามีกับพกเขาพี่น้องเลยบดคมละบดคมบดคมให้กูคือคนเลยบอกเนาะบดคมค่ะบดคมเนยบดคมให้กวนนั่นนั่นอาต้องเพี่ยนกับหมักแตงกิ่งเด้อเพื่อนอื่นเนาะ แต่งให้ผู้ในมันหวานคนนี้เลยเนาะเมนเมนเดี๋ยวเขาอันขวดต้องใส่กระตุกให้น้องคนลดเนาะให้ไปตากแห้งก่อนตากเลยก็ให้น้องคนอ่าปลูกไปเลยให้ทางอันไอ้น้อยปลูกพี่น้องเลยหวานสะลงเนา้นี่เรากำลังถางป่าอยู่เนาะแซ่บบอลนงเอิงเห็นไปมท่านเลยบอลเนี่ยโดยที่มึง เอาไนมนันก่อนแต่ไนมันอ่อนๆนีน่เนาะแม่นได้อยู่เนะเาะเฮาเฮาต้องไปเฮ็ดให้เพิ่นแห้งก่อน <c oughs> มันจังสิงออกโดยกินไแซ่บบ่เคยกินไนมันุ <c oughs> งละซาพานันพี่น้องเอ้ยห,หน่วยเนาะก็ถือว่าแสดงหน้าแตงຖືอยู่พี่น้องธรรมดากินเนาะ ซาบคนกีบกับประมาณส0่บาทเนาะสามสิบาทหน่อยหน่อยแค่บะน้องหวายังมาทันเมื่อเนาะบืิเมื่อมืมื่อนี้บอกกำลังวาซิเมื่อสามเมื่ออมือเือมันเสียสายเมื่อส่งอีกโอ้โดวเด๋ที่นั่เบมื่อบ่น้าจันท์วจันทร์สิบปพุ่นเขาดี รถพายก็ได้นะเต๋ออยากเมื okay. right. I mean ่อเฮือนอยู ah, right. hmm. ่เนาะโอ้เ no. ม right ah, ื uh, ่อ ah, สักเครื่องอยู่นี่สักบ่ได้บ่ล้ล่ะมันจัักจกโตแล้วนี่โฮมไหมเสือโอ้ยดูบันปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักเครื่องใหม่เอาเสือใหม่มาบันนี้เนาะรถอย่าลืมเอามาฝากกันน้องกรอยนี่เด้อตรงนี้คือการวอร์นี่ยังไงเห็นน้องกรอยเพิ่นใส่แต่สุดตัวเก่าเนาะตัวเดิมๆพี่น้องเไย เดี๋ยวเมื่อหน้าก่อนสิซื้อมาฝากน้องก้อยเพิ่นเนาะสิซื้อเสื้อแบบเพิ่นผู้หญิงผู้หญิงมาให้่แล้วเนาะทำมาเสร็จตัวเอาบ่ขวดในมันออกก้อ็ขำกัดปากไะเนาะเป็นที่ได้บุญแซ่บบ่เซ่บเนาะโดยเดี๋ยวอันบัจจัน์จะเอาเขาไปฝากอันทางพ่อน้องอึ้งอีกเนาะไว้ให้เพิ่นกินกับเขากับน้ามแรงพี่น้องไง เดี๋ยวยังไม่ค่อยเปลือยนะยังอยู่นอกยังแข็งเนาะเออเนาะเอาน้องกอยไปใช้ไดงน้องล่ะไปที่ยังแย่ไปเป็นกิโลถีไปก็เลยแบบไม่ได้ผื่นเป็นกิโลถีไปนะไล่ไปทั้งพุ่นบ่ทั้งหลังพุ่นบ่เเออออได้กัวเป็นกิโลถีโดยแล้วคีเราไปที่ยังแย่พี่น้องเลยสมเจ้าทำหน้าที่ทางป่าเนาะพี่น้องไงกำลัง ยังอีกประมาณมือหนึ่งเนาะแล้วน้องๆพุ่นซอยกันพูนพี่น้องเลยพูนละเล็กพูนละน้อยเนาะกัมาพ่อกันอยู่พี่คือเก่าเด้อพี่น้องเลยมื่อนี้เนาะมาพ่อกันอยู่ที่อยู่ทางของน้องอื่นคือเก่าพี่น้องเลยอืออ่าถูกพี่น้องเลยอเบ้เนาะแตกหยดหยดอยู่ ออน้องกอยอ่าคนขยันพี่น,อน้องเไยเนาะอ่าเลี้ยงแบ่เห็นแบ่ได้เห็นน้องกอยพี่นอ้องอ่นี่เป็ดเนาะใช่ไัมนี้ทันอยู่บ่แบ่มันเล่นไปทา้งใดอะไะเมื่อกี้นี่ออโดยพี่น,อน้องเไยอ่าเลี้ยงแบ่เนาะอ่าสบายดีคนสดเอเดี๋ย<ด>วแบ่บ่ เลน่นหุ้นเลน่นพี่อยู่พี่น้องไงน้องกอยเนาะไปพี่น้องไ้เพิ่นพากันเฮ็ดไปสั่งเด้อยู่หุ่นเนาะตุ๊บหลังน้อยแล้วพี่น้องไงนานสิเขาพื้นเขาไพ่ป๋องงเอือว่า,ายังใดเนาะหยาไพ่หยาหาหุ่นกองเอิญเทินอยู่ทางนี้พี่น้องไง กำลังกันเคิงกำลังเครียดกันอย่างเด้ทางนี้เนาะกำลังซุ่มนุ่มกันอย่างเด้สบายดีสบายดีเด้อเนาะสบายดีกําลังกำลังส่ใส่อันนี้บอรกระดานเนาะกระดานไผ่พี่น้องเไยโอ้เดินลงมาเมื่อนี้เลยบอร์ดอ่ากําลังกําลังใส่ใส่อันนี้บอร์ดกระดานเนาะกระดานไพ่พี่น้องเไย ดีมกดีใจทำได้เสนอมีฟืนมีไฟใส่สากโทรศัพท์บ้านนี้เนาะฟ้ากันกินเข่าเพื่อเดี๋ยวไอ่เนียมันเบาอนี่เด็กน้อยพิ่นนอนทางนี่เนาะตไปขายไกลขายกาเยอะว่ะมือนี่ มาแล้วพี่น้องเพิ่นตายพากพี่เนาะเพิ่นจับายให้เอ้าจะเลือกอต้ตายพาไว้เออมันเหยอเนาะดยนิน่ติเายก็เพิ่นติดแล้วก็อยากไปเลยด้พวกไก่นี่เนาะบ่เป็นหยังันเฮาว่าพามันแล้วโยเพิ่นตายเพิ่นาไก่ออกเห็นในซองของบาบุญเพิ่นเห็นไปขายไก่บ่ขายเป็ดบ่ไก่ใแล้วเแต่เป็ดอืไก่น่ะ เวทแต่แต่ฐานสนวพี่เสียงเสียงคือเสียงเปลี่ยนไปบ่ขอแหบขอแหบโดยอ้าบ่สบายไปจักนี่พี่น้องเนาะย่านอยู่เด้อนี่เนาะเจี๊ยบคอแต่เบิ่งเนาะโดยอนไนเห็นทั้งไอ้บุญเพิ่นเอาสร้างมาเบิ่งบ้มื้อนี้แม่เพิ่นว่านี่ได้แหะเพิ่นสิมามื้อได้แบบนี้มื้ออื่นเพิ่นสิมาเคยเปิดโอ้มาคุ้นคุมคุณอย่างไว้มื้ออื่นเนาะแม่ เอาสาพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเ້ตให้เพิ่นเบิ่งซะเนาะมื้ออื่นเนาะอ่าโดยโอ้ามื้นี้เห็นว่าสวนให้เจ้ายังบ่ทันเกิดมากพีน้องเอว่าจันซื้อมากแต่งมาให้ก่อนเนาะโดยๆขอบใจหลายเด้อทางาที่ได้เป็นมากเลยแม่อาาวไว้ทองไหล แม่เจ้ากอกมากเอาคนคือว่าแตงอย่แตงนี่เด้อมาสาธุพี่น้องสมพรปากเด้อโบราณว่าต้องมาแตงบเป็นวงมาเออ่าพี่น้องเอ้ยใจหลายๆเด้อโยดเอามาอันให้ิมเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นมีแงกระตุ้นปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่นููดแล้วตัวนี้มันคยากได้ักตงนี่คยากบ่คือบ่ตงหเพิ่นเอิ้นเนาะแม่นอเข้าป่าเาอูู่กซักไปให้เพิ่นเกิดเองโลดอ้ยเนาะแม่นให้เพิ่นเฮาเวลาเฮากินสิเฮาก็ทอกเทไปโลดเนาะยังทงนพี่น้องไอ้ผู้อใส่วางมวยก็แล้วทางนี้ใส่งหนาลง้เออ อ๋อใส่หอยซางเพิ่นดำเนินการเรื่องไฟซะก่อนพี่น้องไงเนาะมือแรงกันอาจชิดเห็นความสว่างวันนี้เนาะดีใจดีใจน้ำเด้อเด้อเด้อเดโอชิดเห็นงไงเดี๋ยววันจันทร์สิมีใหอยไอเฮ็ดยูมาเลยมาเลยมีแผนการอยู่เดี๋ยวมืออื่นวันจันทร์สิเกมาให้เนาะแบบไข่ ไข่ของงานทีมงานของพวกเขาทางหลวงปู่พนวอยยังไงเห็ดไข่กระต๊อบบนเส้นเนาะแมนมืออื่นมืออื่นเดี๋ยวประจันซีซี่หยามาเพิ่นว่าเห็นทีมงานของพวกเ่าเนี่ยังบ่ทันมีมุนเส้นมาสันก็น่ายอยากให้กระเท็ดกระต๊อบหลังนึงอยู่หันมาสันเพื่อไงเนาะเดี๋ยวสิรัมเนินการเล่นเนาะเอาโอเคบวกควนแล้วเนาะเห็ดเห็ดเบี้ยอ่ะสัตว โอ้ยโดยไปพี่น้องเลยโดยูดะโอเคพี่น้องเลยโอ้เนาะดีใจน้ำแด้พี่น้องเลยมื้อนี้ทางไฟกับมาพี่น้องเลยนี่แหละเนาะทีมาของคำว่าน้ำใสไฟสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะกับทางสร้างกับกำลังสีมาบาทนี้เนาะโอ้อดีมกดีใจน้ำพี่น้องเลยเนาะครอบครัวของน้องอึง มื้ออื่นกาสิได้เบิ่งสร้างรถพี่น้องเไยเนาะสร้างเอสร้างรถกำลังสิมาขึงว่าสนเอามงนี่แหละเจนี่แหละว่าสนเนาะการศิได้เกิดเป็นทูปเป็นหางขึ้นสักทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอากะฝากติดตามต้องกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามกันแบบซีดีเงียวยาวหับส้มกันแบบนุนๆพี่น้องเไยเนาะเคสนี้กะตั้งแต่พูดหละอยู่มงเก่าดาวเนาะกายังบ่ทันได้ มีอย่างพูดเลยพี่น,อน้องเไงบัดน,นี้ก็มีที่มีทางมีทำแม่พี่น้องเพื่อนเนาะให้การติดตามรับชมแล้วก็คิดสงสารพี่น้องไงสูสวยเข้ามาไายอันใดแนวพี่น,อน้องเไงเนาะดีมุกดีใจเขาไก่เพื่อนก็นไก่มานอนเดี๋วบ่หน่เนาะมานอนเรียบร้อยเลยพี่น้องเไยเนาะไก่มกักไกลติดแบบนี้พี่น้องเไย เพราะว่ามันเป็นเฮือนธรรมชาติเนาะอาผูเสาพี่น้องเลยตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะกำลังเดินสายมาอยู่ต่อพื้นต่อไผ่มาอยู่ว่าชันทางนั้นพี่น้องต่อขักแล้วขักแล้วพี่น้องเลยจูดพื้นจูดไผ่อยู่ทางนี้เนาะค้อนกุ้มอยู่พี่น้องเลยโอะเป็นหรานหวานอยู่บ่เนาะแซ่บอยู่แซ่บอยู่มักแตง แสงหัวปีกินก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ยเฮาเก่าอยอยู่ในนี่เนาะปลูกองนี้เนาะอ่าเพราะว่าเตรียมห้องับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสร้างก็กําลังสิมามื้ออื่นเฮาก็ต้องแปลงทางให้มันกว้างขวางกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าพากันเก็บจูดบงอยู่อ้ตเนาะอ่าเป็นขวดน้ําพี่น้องเอ้ยอ่าพากันเก็บมาโฮมมาแล้วก็จูดบดนี้เนาะ ส่วนทางรถมันสิแม่นแคบเด้ถ้าว่าเฮาบ่กวดจูแม่นเลยว่ารถเริ่มมันวาเริ่มมาหลายเด้นี่เนาะอื่นมนสร้างมาอีกเด้นี่เนาะอะกนี่ไอบ่ได้เอาครับบอกเว้ต้นยังเพิ่นเอิ้นต้นยังเป็นยาไปจักเนาะต้นนั่นน่ะยังหัวเสือบ่แม่นบ่หัวเสือมันสิไดหลายๆอ้ยเอ้าบ่บุญพี่น้องเอ้ย อาซากวดมือนีิเนาะกวดทางพาน้องๆคนน้ำพาเฮ้เฮ้เฮ้น้ำพาเด็กน้ำพาเด็กเพิ่นว่าให้สอนลูกหลานเนี่ยเมนและยังไงคือค่ายเดียวกันปอะจันเลยค่ายดีแท็กครับแม่นบอแม่นอ่าคือค่ายดีแท็กเฮปปี้จย่างดีแท็กบอกเฮปปี้จย่างดีแท็กเอิ้นเป็นผู้เฒ่าคนนะบเแม่นเอ้าเนาะเจ้าเป็นผู้เฒ่าเชื่งว่าแท้ให้เพื่อนเอื้อนนี่ได้ใช่ ปันไแล้วข่อยเอนเขอือนอ้ายใช่ป่เอิอนเาเอินลุงไปยังใครอยู่เน้เอิอนผัวเฒ่ารถน้องเลยเอิอนไมมีน้อยอางเนาะเอินบาจันพี่เบาน่ยเนาะลุงเนาะลุงบุญนี่ลุงอะอเคอยู่พี่น้องเลยอะผัวเฒ่าพีแม่ดูผัวเฒ่าไวขนไดนั้นน่องๆเป็นเอิอนผัเฒ่าพี่น้องเลยบ่บุญบ่โมมักวะสนอะมมักอะไหนะโมมักคนดวันเพือนเ เอาจุดจุดจุดพี่น้งงนองอเลย,ยเนาะตัวหอนเลยครับ้าเดยเดยเอออย่าเอามาในบุ้งน,นั่นะระเบ้าย่านบุน้งเนาะโอ้ยพี่น้องเไยพลาดแล้ววันจันท์พลาดแล้ว <c oughs> ไปบอกน้องๆเพื่อนว่าว่าย่าน,าาาานบุ้งน้องๆเพื่อนหยอกบาดน,นี้พี่น้งงองเลยน้องนุ้ยแล้วฉีหยอกใช่หรือเปลาพลาดแล้วสิได้แบบใจสู่เสือสู่เสือคือเพื่อนว่าได้เนาะย่านช่ำได้ก็เฮ็ดอดเอาฮนะพี่น้องเไยอันนี้ น้องๆคนจักแล้วแต่ละคนบาดนี่ยยากเนี่ยระวังตัวยา,ยากอยู่เนี่ยบาดนี่พี่น้องเลยบอนกลุกปพุกกัวโอ้น้องอื่นกับเสียมใสอยู่ทางไหนเนาะระวังเด้อซับหัวกันเด้อใกล้ชิว<า>ิดแล้วพี่น้องใกล้ชิวิดแล้วเน,นะาะปลายัางอีกโบราณอาจจะเห็นเป็นสวนบาดนี่พี่น้องเลยเออเอารถไถเด้อมาไถรถเนาะ ไขปิ้นหญ้าขึ้นนี่โดยเอ้าพี่นองเลยสอยกันคนละไม้ละมือเนาะไฟกับสว่างน้ำกับไฟน้ำกัใสไฟกับสว่างสร้างกันสิมาบาเนี่ก่อนสิจากลากก่อ <laughs> นสิจากลากอ่ะหาปัวให้ก่อนเด้อะเราอ่ะพี่น้องไอ้สาวลำเพินเนาะ <laughs> อ้ะอาวเธอไอ้คิดคำก่อนมาตลอดพี่น้องเอ้ย เนาะกะโอเคพี่น้องไงสำหรับคลิปนี้เนาะปอจันทร์ขอตล่ำลาก่อนพอกันไหมคลิปหน้าพ,นนนนนนพี่น้องไงห้อนซับน้องๆเพลนจูดขี้เหยื่อบาดนีนแตกตั้มอยู่เนาะออเอามือหน้าสิมาบางเพลนเห็ดข่ายพเพิ่นเอินพี่น้องไงข่ายดุกเสือ <Thank you. S 1> <laughs> อ่าหรือว่าเห็ดกระต๊อบเนาะอ่าห้องหับทีมงานของพวกเขานี่แหละอ่าคนเขาย่ามผลแล้วว่าสันเนาะ ทางหลวงปู่เพิ่นว่าอยากให้วาจันซื้อไผหญ้าแล้วก็ซื้อเก้าอี้ยางพี่น้อง,งเลยเนาะแล้วก็มุงอยู่มุงนี่แหละเนาะอ่าพอได้ส้นเวลาพาลมฝนตกวาสันพี่น้องเลยเอา้าเดี๋ยวติดตามเมืองน้ำกันว่าอ่าสีเห็ดแบบใดทรงไดนเนาะพี่น้องเนาะเอากะมื้อน,นี้ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดีเด้อบัดสุข ου, สุขคนเนาะที่เขาขับเขาซุมติดตามทางซองของวาจันตลอดมาพี่น้องเลยเอาคอนกรุกร๊กกุ๊กกว่าเนาะไปแล้วเด้อเนาะเพื่อว่าเด้อเมื่อก่อน สบายดีพี่น้องเลยตอ,อนไผ่กุกลัวเนาะระวังมันด้วยคนตาเด้อบุนเด้อวอแล้วพอแล้วบ <c oughs> อสเดี๋ยวไปพี่น้องไงเ <c oughs> มื่อแล้วเด้อ